โอเคนะครับ ต่อไปอาจารย์ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มตัวนี้นะ เป็นที่ใช้สำหรับการ ค้นหาข้อมูลนะครับ การเพิ่มข้อมูล การแก้ไขการลบการ refresh นะครับ ก็จะมีทั้ง text box แล้วก็ปุ่มต่างๆเนาะ โอเค ก็มาต่อ อาจารย์จะใช้ table layout panel นะ มาช่วย ก็จะไปที่ toolbox เหมือนเดิมพิมพ์ table เราพิมพ์แค่นี้เขามาหมดแล้วเนี่ย เรากดลากมาเลยปุ๊บ แบบนี้นะครับ ค่าเริ่มต้นที่เขาให้มาจะเป็น 2 คอลัมน์ 2 แถว เราก็บอกว่าต้องการแถวเดียวนะครับ เราก็ remove last row ลบแถวสุดท้ายนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะ ก่อนอื่นนะอาจารย์จะปรับแบบนี้ก่อนนี่ อาจารย์จะปรับให้เขาอยู่ใน ความสูงความอะไรต่างๆ ความสูงความกว้างเนี่ย ให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะ ต่อไปเราค่อยมาปรับคุณสมบัติ ของคอลัมน์ต่างๆเนาะ ทีนี้อาจารย์จะเพิ่มมาอีกนะคอลัมน์ตอนนี้มี2ใช่ไหมอาจารย์จะเพิ่มมาก็มาตรงนี้ มุมบนขวาเนี่ย กดตรงลูกศรตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บนี่ edit row and column นะครับปึ๊บ มันมีอยู่แล้ว2นะครับ อาจารย์ต้องการมาอีกนะ ก็กดมาเล็ตตรงนี้เลยนะ add นะครับผมนะปึ๊บ อาจารย์ก็จะปรับประมาณนี้ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ เราลอง ปรับมา 7 อันก่อนแล้วก็กดโอเคดูปุ๊บเขาก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย ซึ่งมันไม่สวยใช่ไหมครับ เราต้องแบ่งขนาดให้มันสวยงามเนาะ อาจารย์ก็จะปรับเลย edit row and column ปุ๊บ นะต่อไปก็มาปรับในแต่ละคอลัมน์เนี่ยนะให้ว่ามันกว้างประมาณไหนกำลังสวยเนาะ คอลัมน์แรกนะครับ อาจารย์จะปรับแบบ absolute ก็คือว่ากำหนดตายตัวประมาณ 300 พิกเซลนะครับ อันนี้ปรับได้เองนะ เราเปลี่ยนแปลงได้เองนะครับ เอาตามที่เหมาะกับคอมของเรานะ มันดูสวยนะครับผมในเบื้องต้นเนี่ยอาจารย์ปรับ 300 คอลัมน์แรก คอลัมน์ที่ 2 อาจารย์บอกว่า absolute ไปที่ 120คอลัมน์ที่ 3 ก็ 120 คอลัมน์ที่ 4 ก็ 120 คอลัมน์ 5 120 คอลัมน์ 6 ก็ 120 นะครับ คอลัมน์สุดท้ายเนี่ยเป็นตัวที่จะยืดหยุ่นนะ เพราะว่าเขาไม่มี control อะไรใดๆข้างในใช่ไหม เราต้องยืดหยุ่นแบบ auto นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะ size type นะ เป็น auto ให้เขาปรับไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีการ ใช้กับ control ใดๆนะครับ ตัวคอลัมน์แรกเนี่ยอาจารย์จะวาง text box สำหรับการค้นหาข้อมูลนะครับ คือพิมพ์ keyword เหมือนเราพิมพ์ใน Google นะครับ แล้วก็เนี่ยพวกนี้ที่ 120 เนี่ย อาจารย์จะใช้สำหรับการวางปุ่มต่างๆ ที่ใช้สำหรับการคลิกกดเนาะ ส่วนคอลัมน์สุดท้ายเนี่ยเอาไว้ขยับตาม auto เลย ฟอร์มยืด ฟอร์มหด ฟอร์มขยาย ปรับ auto ไปเลยนะอัตโนมัตินะครับ เมื่อได้แบบนี้ปุ๊บกดโอเคนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะ ให้กด save ครับ โอเคละต่อไปนะครับ อาจารย์จะนำ text box มาวางที่คอลัมน์แรกนะ อาจารย์ไปที่ toolbox พิมพ์ text box นะ text box ปุ๊บดูดีนะ ไม่ใช่ list นะ เป็น text ธรรมดา text box ลากลงมาที่คอลัมน์1นะครับ แบบนี้ ส่วน1 2 3 4 5 ตัวนี้ 5 ช่อง เป็นปุ่มนะ อาจารย์ก็วางลาก button มาพิมพ์ butt นะ button 1นะลากมาเลยนะครับ จะ copy หรือจะอะไรก็แล้วแต่นะ อาจารย์สะดวกแบบนี้นะแบบนี้เห็นไหมเดี๋ยวเราค่อยมาปรับ property กันทีเดียวเนาะลากให้มันครบแบบนี้ ในส่วนคอลัมน์สุดท้ายที่เป็น auto size เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งเพราะว่าเขายืดขยายได้ตามขนาดของฟอร์มอยู่แล้วเนาะโอเค ได้แบบนี้แล้วก็เซฟนิดนึงนะครับผม ก่อนอื่นนะอาจารย์จะปรับขนาดของตัวนี้ก่อนปรับ property ของตัว table layout panel ก่อนนะ คุณสมบัติที่สำคัญของเขาคือตัว dock นะ dock ก็คือว่าปรับเหมือนตัวนี้เลยเหมือนตัว panel หาตัว D นะตัว D ก็คือ dock ตัวนี้นี่ปรับให้มันอยู่ด้านบนใช่ไหมเนี่ยกดแท็บนี้เลยปุ๊บเป็น top เรียบร้อยนะครับผม ขนาดความสูง ปรับประมาณเท่าไหร่นะครับ อาจารย์จะปรับตัวนี้มาที่ไซส์ประมาณสัก 40 ครับ ส่วนความกว้างไม่ต้องไปยุ่งเพราะอะไรครับ เขา auto ยืดขยายตามฟอร์มอยู่แล้วนะครับผมนะตรงนี้ เพราะว่าเวลาที่เรากดตรง top เมื่อกี้ปุ๊บเนี่ยตรง top เมื่อกี้เขาปรับ auto ความกว้างเลยเนาะนะตรงนี้นะครับ โอเคเราได้แล้ว สิ่งที่เราควรจะปรับอีกนิดนึงก็คือตัว title ตัวนี้ เพราะว่าความสูงของ Table Layout Panel เราปรับไปแล้วเนาะเป็น40 ตัวนี้ Panel 1เนี่ยเราก็ควรจะปรับด้วยว่าประมาณเท่าไหร่นะ เราปรับได้ สังเกตว่าความกว้างเขา auto นะ แต่ความสูงนี่แหละที่เราจะปรับได้เองนะครับ อาจารย์ปรับไปที่ 70 ดู ถ้า 70 มันน้อยไปอาจารย์ก็ปรับ 77ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ปรับได้เองนะว่าจะให้สูงประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะมาจัดระเบียบพวก control ที่อยู่ภายในแต่ละคอลัมน์แบบนี้นะ เริ่มจากตัว text box ก่อนนะครับ text box ตัวนี้อาจารย์จะปรับ property auto size ก่อนเลยถ้า auto size ไม่มีนะครับ ก็ใช้ตัวมาปรับฟอนต์ได้เลยเนาะปรับฟอนต์เป็น HEG ตัวนี้นะครับ ปรับประมาณสักลอง 14 ดูก่อนปึ๊บ จากนั้นทำอย่างไรให้มันเต็มคอลัมน์นะครับ เราก็มาอาจจะถ้า auto size ไม่มีเนี่ยเรามาปรับตรง dock เลยนะ dock ก็เป็น fill นะ เปลี่ยนจาก none เป็น fill ให้มันเต็มปึ๊บแบบนี้เนาะเราลองดูซิว่าสวยไหมนะครับผมนะตรงนี้ ถ้าเราปรับแบบนี้แล้วมันไม่สวยสมมติ มันไม่เต็มเนาะเราอาจจะลองแบบนี้ปรับขนาดเนี่ย16เห็นไหมเขาก็จะเป็นแบบนี้เราชอบไหมแบบนี้นะครับอาจารย์ อาจจะพิจารณาลดมาอีกนิดนึง เป็นเหมือนเดิมเนาะเมื่อกี้14ครับโอเคประมาณนี้นะครับ อาจารย์ก็จะทำการปรับตัวนี้ด้วยเลยเนาะตัว ชื่อของ text box เนี่ยมันเป็นใช้สำหรับการค้นหาใช่ไหมอาจารย์ก็ปรับชื่อว่า search หรือ keyword text box นะครับ keyword text box แบบนี้นะ โอเคตอนนี้ property ก็ ดูสวยขึ้นมาแล้วเนาะตรงนี้นะครับต่อไปปุ่มต่างๆเนาะตรงนี้ ก็จะมีประมาณ5ปุ่มเรา เลือกได้เลยนะเลือกตัวแรกก่อนแบบนี้ ตัวที่2กด Ctrl ค้างไว้กด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็มาคลิกตัวถัดไปแบบนี้ อาจารย์ก็จะทำเหมือนเดิมก็คือการปรับฟอนต์ก่อนเลยเนาะ แบบนี้นะครับ ใช้ฟอนต์เหมือนเดิมนะประมาณสัก ลองดูสัก10ต่อไปเนี่ยเราจะมีไอคอนด้วยใช่ไหมอาจารย์จะทดสอบปรับ สัก1อันก่อนนะเพื่อให้ดูตัวนี้นะครับ อาจารย์จะเพิ่ม image เข้ามาก่อนนะ ตัวนี้นะเพิ่ม image เข้ามาไอคอน เนี่ยไปที่ Project Resource File กด Import เข้ามา เราเก็บไอคอนไว้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับอาจารย์ไม่แน่ใจว่ากด เซฟไว้ตรงไหน Desktop น่าจะเป็น Document ตัวนี้อาจารย์เก็บไว้ตรงนี้นะครับไอคอนของอาจารย์เนาะ เราสามารถที่จะกรองได้ไหมนะ all file ดูทั้งหมดนะครับ ไอคอนของปุ่ม อาจารย์ที่ทดสอบมาจะอยู่ประมาณ24พิกเซลนะ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม search ครับอาจารย์ก็จะใช้นี่นะครับตัวนี้นะเนี่ยชื่อ Captiva Magnify นะครับ24พิกเซลกด Open มาปุ๊บ กดโอเคไปอีกทีปุ๊บ จะสังเกตนะว่า ตัว ไอคอนนี่มันมาทับตัว ข้อความนะครับเราก็อาจจะปรับ property ทีเดียวนะทำเหมือนเดิม คลิกตัวแรกก่อนกด Ctrl ค้างไว้คลิกตัวถัดไปให้ครบ จากนั้นเราอาจจะพิจารณาปรับ ขยายก่อนนะปึ๊บ ให้มันเต็มแป๊บหนึ่งก่อนนะแล้วค่อยปรับ property ทีหลังนะครับ จากนั้นปรับตัว นี่ text image relation นะให้ไอคอนอยู่ด้านหน้าก็คือ image before text แบบนี้เห็นไหมเริ่มสวยแล้วนะครับ ต่อไปก็แค่จัด text align นะครับ เนี่ยตรงนี้ ให้ข้อความมันอยู่ซ้าย อยู่กลาง อยู่ขวา เห็นไหม ลองปรับดูนะว่าชอบแบบไหนนะอาจารย์ชอบตัวนี้ middle right นะครับผมนะ